คุยคดีตีข่าว
สวัสดีค่ะอาจารย์ประมาณ MD Made
สวัสดีครับน้องหญิงนราวันสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง
คุยคดี
คุยคดี ตีข่าว
SMS นะคะ 4155556 ค่ะ
ฝากข้อความเสียงนะครับก็ดอกจัน 336056 นะครับแล้วถ้าติดต่อทีมงาน MD Made นะครับก็ 0853499755 0878642888 MD Made นี่เป็นเภสัชโภชนภัณฑ์นะครับที่จะดูแลสมองเพราะว่ามันมี สารที่ออกฤทธิ์ไปยับยั้งการทำลายสารสื่อประสาท
อืม
เพราะฉะนั้นทำให้ประสิทธิภาพสมองเนี่ยมันจะสูงขึ้นในการ สื่อประสาทกัน
อืมใคร
ความ สามารถในการจด่จำความสามารถในการเรียนรู้
ใช ค่ะ
นะครับความสามารถในการคิด ทั้งหมดเนี่ย MD Made ช่วยได้
นะคะอ่ะมาที่ SMS ที่คุณผู้ชมฝากไว้ทาง 415 5556 นะคะ ไม่ได้ขึ้นหน้าจอแต่ว่าข้อมูลมาตอบคำถามในรายการนะคะเอาล่ะคำถามแรกบอกว่าผมออกรถป้ายแดงแล้วถูกยึด ศาลออกหมายเรียกเพื่อไกล่เกลี่ย ถ้าไม่ไปเนี่ยจะมีความผิดหรือเปล่า
อ๋อไม่มีความผิดครับเขาออกหมายเรียกมาไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเป็นคดีแพ่ง
ค่ะ
แต่เราไม่ไปก็แปลว่าเราไม่ไปไกล่เกลี่ย
อืม
เดี๋ยวศาลก็ตัดสินให้เรา คืนรถชดใช้ค่าเสียหายอะไรต่างๆ
แต่มันก็เสียผลประโยชน์ของตัวเองป่ะอาจารย์พูดถึงถ้าไปไกล่เกลี่ย
ก็ใช่ไง มันต้องไป เวลาศาลออกหมายเรียกมาจะต้องเอาหมายเรียกไปปรึกษาทนายแล้วก็ต้องไปศาลตามที่ศาล เรียกไปถ้าไม่ไปเนี่ย
อืม
ศาลเขาตัดสินให้เรา แพ้คดีเลย
อืม อืมไม่งั้นคือถ้าชดใช้ก็ชดใช้กันไปเต็มๆเลยไม่มีโอกาสได้แบบต่อรองอะไรทั้งสิ้น
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปต่อรองกันในศาลไปคุยกันเจรจากันศาลเป็นคนกลางก็ดู ความยุติธรรมความเหมาะสมอยู่ไหนเขาก็จัดการให้ได้เพราะฉะนั้นไปไกล่เกลี่ยนะครับ
อืม อืมดีกว่านะคะเพื่อผลประโยชน์
อ ย่าปล่อยปละละเลย
อืมค่ะอีกคำถามหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยค่ะแล้วถูกสุนัขวิ่งไล่กัดเราจะเรียกร้องค่าเสียหายได้ยังไงแล้วจะดำเนินการยังไงถ้าเรียกร้องได้ยังไง
คำถามที่ผ่านเคยตอบแล้วเคยตอบแล้ว
อ่ะผ่านนะคะโอเค หนูอยากสอบถามว่าถ้าเราจดทะเบียนสมรสแต่เลิกกันแล้วประมาณสักเกือบ15 ปี นะคะแล้วต่างคนต่างก็ไปมีแฟนใหม่ปัญหาคือยังไม่ได้หย่าค่ะแล้วแฟนหนูก็ไปอยู่ต่างประเทศหนูจะหย่าได้ไหมอ่ะ
แฟนก็อยู่ต่างประเทศ
เออ
เราก็อยู่ประเทศไทย จะชวนไปหย่าก็ไม่ได้
ค่ะ
ต่างคนต่างก็มีแฟนใหม่แล้ว
ใช่
เอาอย่างนี้ พึ่งอำนาจศาลแล้วกัน ไปฟ้องศาลฟ้องหย่าแล้วกันสมัครใจแยกกันอยู่เกิน3 ปี เป็นเหตุฟ้องหย่าก็ไปฟ้องหย่าพอศาลตัดสินให้หย่าขาดจากกันเสร็จแล้วก็เอาคำตัดสินศาลไปจดทะเบียนหย่าก็จบ
อ๋อ อืมทำแบบในละครได้ไหมอาจารย์
แต่ถ้า ฮะ
เอาใบหย่ามาแล้วก็ส่งไปให้แฟนเซ็นกลับมาฝ่ายเราก็เซ็นกลับมาแล้วก็
มันไม่ได้นี่ตอนไปจดทะเบียนหย่าเรื่องไปทั้งคู่ไง
ต้องไปแสดงตัว
ใช่แต่ถ้าหากว่ามีคำพิพากษาของศาลแสดงเจตนาแทนแล้ว
อืม
ก็ อีกฝ่ายไม่ต้องไปก็ได้
อ
เอาคำพิพากืษาแล้วเราไปคนเดียวเขาจดทะเบียนหย่าได้เลย
ม
ตามคำตัดสินของศาล
อ๋อ ค่ะ หนูอยากทราบว่าคนที่เป็นเอสมาหลอกให้ไปนอนด้วย แล้วคนคนนั้นก็ติดเชื้อไปกับเขา จะเอาผิดคนเป็นเอสได้ไหม
เคยสมัยก่อนตอนที่โรคเอดส์กำลังดังใหม่ๆเมื่อ20
ช่วงที่แบบ
ปีก่อน
เพิ่งรู้จักโรคเอดส์กันนะ
ใช่เพราะโรคเอดส์เนี่ยคือเป็นโรคเอดส์เนี่ยตายแน่นอน
อือฮึ
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้คุณเจตนาฆ่า
ค่ะ
ถ้ายังไม่ตายก็ถือว่าพยายามฆ่าถ้าตายก็ถือว่าฆ่า
อืม
เพราะว่าคุณเป็นเอดส์รักษาไม่หายยังไงก็ตายแต่ปัจจุบันไม่ใช่
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ HIV เนี่ย รักษาได้ แล้วก็สามารถทำให้คนที่เป็น HIV อยู่ในสังคมได้ตามปกติ
อือฮึ
ถ้าเปรียบไปก็ตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับ โรคไอ้กามโรค
อืม
คล้ายๆกันแหละกามโรคก็เหมือนกันกามโรคเนี่ยเป็นพอเป็นแล้วไม่รักษาไม่ดูแลอะไรดีเดี๋ยวสักวันก็จะเจ็บป่วยเป็นพิกลพิการไปก็ได้เหมือนกัน
อือฮึ
คงไม่ถึงขนาดจะเอาไปดำเนินคดีแต่ผมว่านะครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันรักษาได้
อืม นะก็ ดูแลตัวเองนิดนึงอย่าไปนอนกับใครง่ายๆจริงๆเราไม่รู้ไงว่าจะไปเจออะไรบางทีไม่ใช่เอดส์อาจจะไปเจอโรคอื่นอีก
ไม่ไอคนธรรมดาเขาไม่เท่าไหร่ละไอคนที่มันจะมีปัญหาคือไอพวกซ้ำซ้อนเนี่ยแหละ
อืม ระวังตัวเองกันนิดนึง
<laughs> ซ้ำซ้อนหลับนอนเป็นเรื่องที่เรื่องทางเลย
นะคะคำถามต่อไปน้องผมโดนมีดฟันจนทะลุปอดนะคะโดยเราจะเอาผิดโทษหนักที่สุดเนี่ยคือยังไงน้องผมกำลังเดินทางกลับบ้านแต่โดนพวกเด็กๆเนี่ยพวกนั้นกระทำมา
ก็ แสดงว่าไม่ตาย
อืม
ก็ข้อหาพยายามฆ่าครับ พยายามฆ่า
ค่ะ
พยายามฆ่าก็หนักสุดแล้วล่ะครับ
พยายามฆ่าหนักสุด
ใช่พยายามฆ่าไม่ใช่ทำร้ายร่างกายนะเพราะว่าจุดที่เขาแทงมาเนี่ยมันเป็นจุดตายด้วย
อือฮึ ทะลุปอด
เป็นจุดตายถ้าเกิดรักษาไม่ทันอาจตาย
อืม อืมนะคะเอาใจช่วยนะคะ
ครับ
ผมโดนคดีร่วมกันพยายามฆ่าครับเอ๊ะ
เอา
<laughs> ถามต่อกันเลยรู้ป่ะเนี่ยผมโดนคดีร่วมกันพยายามฆ่าครับผมแค่ไปกับเขาด้วยเฉยๆนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกัน6-7 คนแต่ผมไม่ได้นั่งคันที่ยิงผมควรทำยังไง
ไม่ได้นั่งคันที่ยิง
คือไปกัน6-7คันอะสมมติ6-7 คัน
เขาว่า คื
คันอื่นยิง
อเป็นทั้งกวนเลย
ทั้งกวน
ทั้งกวนที่อาจจะโดนข้อหาพยายามฆ่า
ค่ะ
คือไปยิงเขาอาจจะยิงเขาไม่ตายแต่เขาก็เลยเอาทั้งกวนเลย
อืม
ก็ต้องไปสู้คดี ต้องไปสู้คดีในศาลว่าเราไม่เกี่ยวข้องอย่างไร
อืม
ถ้าศาลพิจารณาแล้วเฮ้ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่รู้เห็นไม่อะไรต่างไม่ได้ร่วมมือร่วมใจกับเขาหรือว่าไม่ได้เป็นตัวการร่วม
ค่ะ
ศาลก็ยกฟ้องให้ครับต้องไปสู้คดีในศาลนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามาอยู่ในกวนเดียวกันแล้วก็จับหมดเลย
อืม อืม
กล่าวหาหมดเลยว่าทุกคน เป็นตัวการร่วมในการพยายามฆ่า
อืม
ต้องไปสู้คดีครับ
งั้นก็ต้องหาข้อพิสูจน์เองเนาะว่าคันนั้นยิงครับผมไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยว
ทีนี้ละนัวกันเองในกลุ่มตัวเองกันแล้วล่ะ
เพราะปัญหาว่าใครยิงหนึ่งใครยิงนะสองเรารู้เห็นด้วยเขาไหม
อ่า อืม
บางทีเขายิงแต่เราเรียนรู้เห็นเป็นใจด้วย
อืม
มันก็โดนได้เหมือนกัน
อืมคือถ้าอยู่ในกวนแล้วแบบว่าเฮ้ยไป
เลือกกองเอามันเลยยิงมันเลยเอามันเลย
อยู่ตรงนั้นน่ะ เออ
ยิงกระบาลมันเลย
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนลงมือเองคนยิงเองแต่ก็อยู่ในแบบ
ก็ผิด ใช่ตัวการร่วมได้
ยุยงส่งเสริม
ยุยงส่งเสริมตัวการร่วมมือร่วมใจร่วมเป็นอะไรเงี้ย
อือฮึ นะคะกรณีมีคนยืมเงินไป400,000ค่ะแล้วเขายังไม่ยอมใช้หนี้จะมีวิธีไหนเรียกร้องเอาเงินคืนได้บ้างเขามีทั้งบ้านรถแต่ว่ายังผ่อนอยู่เราจะยึดรถหรือบ้านเนี่ยได้ไหมที่กำลังผ่อน
มันก็ต้องฟ้องก่อน
อืม
เราจะไปยึดเขาไม่ได้นะเราต้องฟ้องก่อนแปลว่า
อืม
ถ้าเขายืมเงินไป400,000มันมีสัญญากู้ยืมเงินเราก็ไปฟ้องผิดสัญญากู้ยืมเงิน
อือฮึ
พอฟ้องผิดสัญญากู้ยืมเงินเสร็จปรากฏว่าศาลพิพากษาให้เขาชำระหนี้แล้วเขาก็ไม่ชำระให้เรา
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ ต่อไปเราก็ไปยึดบ้านเขายึดบ้านยึดรถอะไรก็เอาออกขายทอดตลาด เพื่อนำมาชำระหนี้แก่เรา
อืม อืม
ก็ทำได้แต่ว่าต้องฟ้องศาลก่อนนะครับจู่ๆจะไปเที่ยวยึดรถเขาว่าบอกเอามาตีใช้หนี้ไม่ได้เว้นแต่ว่าเขายอม
อืมอืม
อะเพื่อนฝูงไงก็ยืนเอางี้400,000เมื่อไหร่แกจะใช้ฉันเอารถมาตีใช้หนี้แล้วตกลงพอตกลงแล้วก็ทำบันทึกกันเลย
อ่า อืม
ก็ได้
นะคะอ่ะใครมีข้อกฎหมายอื่นๆสงสัยนะคะไปติดตามกันได้ในประมาณว่าประมาณยกเว้นเอ้ยไม่ใช่ยกเว้นประมาณเว้นวรรคว่า
ในแฟนเพจ ประมาณว่า <laughs> ประมาณเป็นหลักว่านะครับในแฟนเพจนี้นะครับก็จะมีคลิปมีข้อกฎหมายอะไรให้ติดตามอย่างน่าสนใจนะครับ
อืม
พอเข้าไปประมาณว่าปั๊บเจอตัวการ์ตูนใส่แว่นผูกได้ใช้สีส้มไปกดไลค์ได้เลย
ฝากคำถามอะไรได้หมดเลยนะคะขอบคุณอาจารย์ประมาณด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะคะ
ในคุยข่าว10 โมง